สวัสดีครับทุกคนจากช่อง Siam Luxe Motors วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสความแข็งแกร่งและความหรูหราที่รวมอยู่ในคันเดียว กับรถอเนกประสงค์ระดับพรีเมียม Ford Everest Titanium สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการลุยในทุกเส้นทางแบบสมบูรณ์แบบที่สุด Ford Everest รุ่นนี้ถือเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ทาง Ford ได้ยกระดับมาตรฐาน SUV ให้สูงขึ้นกว่าเดิมทั้งในด้านเทคโนโลยีดีไซน์ความปลอดภัยและสมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลังมากขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Ford Everest Titanium สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก มาในโฉมใหม่ที่ดูดุดันและหรูหรากว่าเดิมอย่างชัดเจน ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ทรงเหลี่ยม พร้อมเส้นโครเมียมแนวนอนที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงตามเอกลักษณ์ของรถ SUV สายลุยไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ทรง C-shape ที่เป็นซิกเนเจอร์ของ Ford รุ่นใหม่ๆ ให้ความรู้สึกเท่ทันสมัยและดูมีพลัง เส้นสายด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้ดูบึกบึนแต่ยังคงความหรู ด้วยคิ้วล้อขนาดใหญ่ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมยางออฟโรดที่พร้อมจะพาคุณไปได้ทุกที่ เสาซีด้านหลังและกระจกบานท้ายถูกออกแบบให้ต่อเนื่องลงตัว เสริมให้ภาพลักษณ์ของรถดูสปอร์ตมากขึ้น ส่วนด้านท้ายมากับไฟท้ายเลดเต็มรูปแบบที่ออกแบบให้รับกับเส้นสายตัวถังอย่างพอดี พร้อมโลโก้ E V E R E S T ตัวใหญ่กลางประตูท้ายบ่งบอกถึงความภูมิฐานในทุกมุมมอง พูดถึงสมรรถนะการขับขี่และเครื่องยนต์ Ford Everest Titanium สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้พลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลและตอบสนองดีเยี่ยม ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่คูณสี่ ช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมด Normal Eco Town Mud หรือ Sand รถคันนี้ก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับใหม่ให้มีความมั่นคงและนุ่มนวลยิ่งขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองแม่นยำการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีมาก แม้จะขับบนถนนขรุขระก็ยังให้ความรู้สึกเงียบและมั่นใจ เข้าสู่ภายในห้องโดยสารที่เรียกได้ว่าหรูหราและเทียบชั้นกับรถยุโรปได้เลย ตัวห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เบาะหนังแท้เดินตะเข็บละเอียดให้สัมผัสนุ่ม และนั่งสบายเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ คอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดเน้นความทันสมัยและหรูหรามาพร้อมหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ถึง สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงจาก Bang Olufsen สิบสอง ลำโพงให้คุณภาพเสียงระดับสตูดิโอหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนและดูทันสมัยมาก ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบแยกโซน ช่องชาร์จไร้สาย และพอร์ต ยู เอส บี ทั้งด้านหน้าและหลังพร้อมระบบแสงไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์เพิ่มบรรยากาศให้ห้องโดยสารดูหรูและสบายตาในตอนกลางคืน สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Ford Everest รุ่นนี้ออกแบบให้มีพื้นที่กว้างขวาง เบาะแถวที่ สอง สามารถพับได้แบบ one touch เพื่อให้ขึ้นเบาะแถว สาม ได้สะดวก พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังถือว่ามีขนาดใหญ่ สามารถพับเบาะราบเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อีกมาก เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและการเดินทางไกล ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Ford จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบแจ้งเตือนรถในมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ช่วยให้การขับขี่ทุกวันง่าย และปลอดภัยยิ่งขึ้น พูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับ Ford Everest Titanium สี่